สวัสดีค่ะ คลิปนี้สอนอทำตัวอักษรขยับได้บน Facebook นะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
คลิปนี้เป็นภาพตัวอย่างนะที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่หน้า Facebook ของเราคลิกที่สร้างคลิปเรียลค่ะ แล้วก็เลือกภาพที่เราชอบนะ เมื่อเราเลือกมาแล้ว เรารู้สึกว่าเสียงคลิปเรามันเสียงดังเกินไป แล้วก็กดเข้าไปที่เสียง แล้วก็ไปปรับลดเสียงเอานะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปเพิ่มสติกเกอร์นะ ให้มันมีภาพเคลื่อนไหวน่ารักน่ารักบนบนคลิปของเราเนาะ แล้วเราก็ไปเลือกหาภาพที่เราต้องการเนาะ เลือกสติกเกอร์ที่เราชอบนะ เราก็ขยับไปไว้บริเวณที่เราต้องการเนาะ สามารถขยับให้มันใหญ่ขึ้นให้มันเล็กลงได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วในคลิปวิดีโอนั้นก็จะมีตัวสติกเกอร์อื่นด้วย เราก็ไปเลือกมา ไม่จำเป็นจะต้องตรงกับสติกเกอร์ที่เลือกก็ได้นะ เอาสติกเกอร์ที่ตัวเองชอบนะ เลื่อนหาได้เลย หลังจากเลือกเสร็จแล้วก็ลากไปตำแหน่งที่เราต้องการเนาะ จัดตำแหน่งจัดวางอย่างที่เราชอบนะ เพราะว่าถ้าหากว่าวางแล้วไม่ชอบใจเราสามารถขยับได้ภายหลังเนาะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มตัวอักษรนะ ซึ่งเราจะมาทำให้มันขยับได้กัน เป็นวิธีง่ายๆนะ อันนี้เราจะใช้คำว่า summer นะคะ พิมพ์ตามหรือว่าจะใช้คำอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วแต่คนที่ทำตามเลยว่าอยากได้อยากพิมพ์อะไร จัดวางตัวอักษรให้ดูสวยงามนะคะ นิดหน่อยนะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ แต่ว่าพอทำแล้วอ่ะ เราจะมองเห็นภาพไงว่าตำแหน่งของมันมันควรจะอยู่ตรงไหนไง แล้วมันก็จะดูชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบเราก็ขยับสติกเกอร์ ขยับตัวอักษร ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ที่เหมาะสม ที่คิดว่าสวยนะ ทำภาพเลยนะคะ จากนั้นให้แตะที่คำว่าแก้ไขนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาปรับระยะเวลาในการแสดงข้อความ ตัวคำว่า summer นะ S U M M E R นะคะ จัดตำแหน่งให้อยู่ให้มันโชว์นะคะ ไอ้ตัวสีม่วงเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าระยะเวลาที่มันจะโชว์บนภาพเนี่ย ถ้าหากว่ายาวจนสิ้นสุดเลยก็คือจะโชว์คำคำนั้นน่ะ จน จนหมดจนจบภาพเลย แต่ถ้าหากว่าเราขยับเข้ามาให้มันสั้นหน่อย มันจะหมายความว่าเราต้องการที่จะแสดงข้อความจากระยะเวลาเริ่มต้นตรงนี้นะ จนจบตรงนี้นะ หนึ่งวิ สองวิ จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ทำแบบเนี้ยไปจนครบ จนครบเลยนะ S M M E R ทำไปเรื่อยๆนะ ลองฝึกดูนะคะ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่าย อาจจะงงๆนิดๆ แต่ถ้าเราไม่ลอง เราก็ไม่รู้เนาะ ดังนั้นลองดีกว่าเนาะ ตอนทำคลิปนี้เราก็คิดเหมือนกันนะว่าเราอยากจะใส่เสียงเพลงลงไปเนาะ แต่ว่ามาติดตรงที่ว่าถ้าใส่เสียงเพลงแล้วอ่ะมันก็จะมีโอกาสติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็เลยไม่ใส่ดีกว่า เอาไว้ว่าถ้าเราผ่านเมื่อไหร่ เราค่อยใส่ทีหลังแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราเป็นมือใหม่เรายังไม่อยากใส่อะไรที่มันทำให้มีลิขสิทธิ์ติดมาเนาะ เราเองเราก็มือใหม่เหมือนกัน เราก็ทำคลิปใหม่เหมือนกัน เราก็อยากจะแชร์สิ่งที่เรารู้เนาะ เผื่อว่าคนที่เขามีเพจที่ปังๆอยู่แล้ว อยากจะทำให้เพจของตัวเองมีสีสันมากขึ้น ก็ใช้ได้ หรือคนที่เปิดเพจใหม่อยากจะให้คลิปของตัวเองมีอะไรที่น่าติดตาตรึงใจ แล้วก็เรียนรู้ได้จากตรงนี้นะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองเพลย์ดูนะ ว่าเราชอบไหม ถ้าไม่ชอบเราก็กลับเข้าไปที่คำว่าแก้ไขแล้วก็ขยับปรับแต่งดูเนาะ เมื่อชอบแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปสู่ขั้นตอนการทำข้อความถัดไปเลย เสร็จแล้วนะคะ กดที่คำว่าเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มข้อความอีกหนึ่งข้อความนะคะ เพิ่มคำว่าเหนื่อยนักต้องพักร้อนนะคะ จะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะ ตามใจเลย เปลี่ยนสไตล์ฟอนต์ เปลี่ยนสีฟอนต์ได้ตามต้องการเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกอภาพสติกเกอร์เล็กๆนะ เอามาแปะ เพื่อให้ดูมีอะไรเคลื่อนไหวหน่อยหนึ่งเนาะ เราเลือกเป็นรูปภาพต้นมะพร้าวนะ แล้วก็ขยับมาตรงจุดที่เราต้องการนะ นี่ก็จะได้เป็นสิ่งที่เราต้องการละ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกเอฟเฟกต์นะ อันนี้ก็เลือกตามที่เราต้องการเลย เปลี่ยนสี มันจะมี option ให้เลือกเราก็คลิกเลือกได้เลยนะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถทำ Reels ของเราให้มันดูน่าสนใจเนาะ มีอะไรบีบับบีบับสะดุดตาเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้นะ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะ สามารถกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าพูดอะไรก็ได้ที่อยากจะให้เราลองทำดูเนาะ ถ้าในคลิปของ Facebook Reel เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เราก็จะลองทำแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ